โดนนะครับ
เรียบร้อยครับ
โดนแล้วครับ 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 รบกวนนะครับมีเสียงคนตัดหญ้าอยู่ข้างๆ อืมสองแล้ว มาโดนนะครับ สอง โดนแล้วครับ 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 โดนครั้งแรกครับขอที่ตักปลาหน่อยครับ ขอที่ตักปลาหน่อยครับโดนแล้วครับ เป็นปลาอะไรครับ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับ อ่าเรียบร้อย โอ้โดนแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
โดนแล้วครับ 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 เป็นปลาดุกอีกแล้วครับ เรียบร้อย เออ หยัง มาแล้ว ตัวที่สองนะครับ เป็นปลาดุกไซส์สวยอีกแล้ว ครับ มาปล่อยนะครับเรามาเทสนะครับ มาแล้ว อุ้ย อุ้ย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 
เรียบร้อย
เอาโดนแล้วครับ
สะบัดหัวใช่แน่นอน
โดนอีกแล้วน่าจะเป็น
เรียบร้อย
โดนแล้วครับ
สะบัดหัวใช่แน่นอน
แล้วน่าจะเป็น ปลาบึกนะครับ สาม ไปไป
เจน เจนเอ้ย เห็นหน้าคือจวนเนี่ยเฮาไร เทนเทนเทน
เออมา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  มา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 
เป็นมันตัว เอาแล้วไปอีกแล้วโอ้
เอาแล้วครับโอ้
ทิ้งเทียบ
ไม่ทิ้งนะครับ ทิ้งไม่ทิ้งทิ้งไม่ทิ้ง
จังหวะนี้ครับ
ของใหญ่
ไม่รู้ว่าอะไรครับโอ้โหดูฟองครับ ดูครับ
ของใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วครับ
โอ้โดนแล้วครับอืมยังไม่ทันได้ลงทุ่นดูเลยครับ
เอาแล้วครับ วางลงกินเลยนะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับดูท่านโอ้
โอ้
ตะเพียนครับ
ตะเพียนครับ
ตะเพียนได้สวยครับ
ยังไม่ได้ดูทุ่นเลยครับหายไปก่อนแล้ว
เทโดยนักกบนะครับนักกบเขียวนะครับ คนนี้ชำนาญเรื่องสปิวมากเลยนะครับวันนี้มาจับบิวนะครับ สองจุดเจ็ด โอ้ตัวสวยๆครับ
ปลา สวยนะครับ
ตะเพียนนะครับ ใส่กำลังปิ้งเลยนะครับ โอเคครับ
ตัดหญ้าเก่ง
ฮะ
คิดตัดยางเก่งเลยวะ
ไม่ พระเอก ว่าน้ำมันเบิดมาสั่นซื้อไม้สองลิตรอะ เบิดเสียจะเงินบ่
ฮะ
จะเงินบ่ว่าเบิดเสียสองลิตรน่ะ
สองลิตรโอ้ยสองลิตรมันก็เบิดแล้วเนาะ
เอาจากแล้วนอนมันเบิดเนาะ ตอนภาษานี้ยังตัดอยู่พุ่นเด้ อยู่ดอนปลามันพุ่นพุ่นพุ่น
สองลิตรมันก็เบิดแล้วมันก็บ่พอเนาะสองลิตรนึง
อ้าวเจน เฮ้ย เห็นหน้าคือโจรเนี่ยห้องไร เจนเจนเจน
เออมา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  มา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 เร็ว มาแม่
เป็นมันตัว
มาแม่
เอาแล้วไปอีกแล้วโอ้ทิ้งเซฟ
ไม่ทิ้งนะครับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
จังหวะนี้ครับ
ใจ
ไม่รู้ว่าอะไรครับโอ้โหดูฟองครับ ดูครับ
ใจ
จังหวะนี้ครับโอ้ไปแล้วครับ สองจุดเจ็ดครับ ดูฟองเลยครับไม่รู้อะไรครับโดนอะไร เอาแล้วอะไรเนี่ยดูคันครับนั่นกันครับ สองจุดเจ็ดงอแบบ เหมือนสละอาเลยนะครับ โอ้โห ตัวนะครับ
เออ เฮาให้หนังเนาะ
ไหนตัวปลาครับ ผมยังไม่เห็นตัวปลาเลยนะครับ งัดขึ้นไหมครับ งัดขึ้นไหมครับ เอาแล้วโอ้ปลานิลครับ
ไซส์สวยครับไซส์สวย
ไม่รู้กว่าไหนครับ โอ้ไซส์ที่ลงเลยนะครับไซส์หกขีดเจ็ดขีดครับ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ตัวปลานิลครับ โอ้ใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคครับผม โอ้ งามเลย
นี่เลยครับ
มันซิดแล้วปล่อยเว้ย
ตัวเทส
ฮะ
เทส
ไซส์สวย
บ่
เทส
โอ้
เอา โอ้สัน
ป้า
ก็ซิดสาคนให้นี่ไปหยังคันซิดแล้วปล่อยน่ะ
ไหน
คือคนจะเอาไปกินเนาะ